จ้วยกั๋นฮอมแฮง แป๋งบ้าน แป๋งเมือง สู่ก๋านพัฒนาตี้ยั่งยืน สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ ตำบลข่วงเปาน่าอยู่ ประตูสู่อินทนนท์ ร่วมยลวัดขะแมดพันปี วิถีชีวิตลุ่มน้ำปิง อร่อยยิ่งรสลำไย จากปัญหาความเหลื่อมล้ำที่อยู่อาศัย ที่ดินทำกิน และความยากจน เป็นปัญหาที่ยืดเยื้อมาอย่างยาวนานนะคะ จึงเป็นที่มาของโครงการแก้ไขปัญหาที่อยู่อาศัย ที่ดินทำกิน และพัฒนาคุณภาพชีวิตอย่างมีส่วนร่วม ชุมชนบ้านใหม่ล้านนา หมู่ที่ 14 ตำบลข่วงเปา ภายใต้การดำเนินงานตามนโยบายของรัฐบาล ผ่านคณะกรรมการนโยบายที่ดินแห่งชาติ หรือ คทช. และสถาบันพัฒนาองค์กรชุมชน หรือ พอช. สอดคล้องกับเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนขององค์การสหประชาชาติ ที่มุ่งเน้นให้ทุกคนได้เข้าถึงสิทธิด้านที่อยู่อาศัยที่มั่นคง และครอบคลุมทุกมิติ ขอเชิญรับฟังการบรรยายได้แล้วค่ะ
สวัสดีครับ ผมจ่าเอกสุภกิจ ฟั่นชมพู ปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลข่วงเปา องค์การบริหารส่วนตำบลข่วงเปา เรามียุทธศาสตร์ในการพัฒนาตำบล 8 ยุทธศาสตร์ หนึ่งในยุทธศาสตร์ที่สำคัญคือ ยุทธศาสตร์การแก้ไขปัญหาที่อยู่อาศัยและที่ดินทำกิน เพื่อให้เกิดกระบวนการจัดการตนเองในเรื่องที่อยู่อาศัยและที่ดินทำกิน ให้ครอบคลุมทั้งตำบล ขอบคุณครับ
เดิมอยู่บ้านพรสวรรค์เจ้า อยู่มาปี๋ 17 เจ้า แต่ก่อนตี้จะยกย้ายมานี่นะเจ้า อดีตคืออยู่บ้านพรสวรรค์เก่าเจ้า แต่พอโดนคดีเมื่อปี๋ 39 นะเจ้า ก็ได้ขับเคลื่อนเรื่องนโยบายเนาะ ก็ได้ไปขอทางรัฐทางหลวงเปิ้นจ้วยเหลือ เปิ้นก็ได้จ้วยเมื่อปี๋ 42 เปิ้นมีนโยบายว่า ครม. ปี๋ 42 ว่าให้หาพื้นที่รองรับเจ้า พอแม่อยู่ได้ประมาณปี๋ 56 ก็มีคำสั่งศาลมาครั้งนึ่งว่าให้ออกจากพื้นที่ ทีนี้แม่เขาก็อยากจะออกทำต๋ามกฎหมายเนาะ แต่ว่ามันยังบ่มีเจ้าภาพตี้จะยกย้ายมา แม่เขาก็ได้ไปหานายกลุงเขาก็ไปอู้กับทางอำเภอท่านนายกลุงก็ได้ไปหาเจ้าภาพที่จะเข้ามาอยู่บ้านใหม่นี่ก็คือทางพอช.เนาะสถาบันพัฒนาองค์กรชุมชนนะเจ้า ก็ได้สถาบันนี้เข้ามาช่วยในหมู่บ้านนี้เนาะ แม่กว่าจะได้ยกย้ายมานี่ก็ ทำเรื่องก็เมินอยู่แล้วก็ลำบากอยู่เหมือนกันเพราะว่าตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นดอยเป็นห้วยอย่างที่น้องหันเนาะไปใช้สภาพอย่างนี้เนาะด้วยความร่วมมือท่านนายกลุงอบต.ข่วงเปาเนี่ยเนาะเป็นเรี่ยวแรงให้ชาวบ้านที่นี่เป็นหัวเรี่ยวหัวแรงที่สุดเลย จนได้มาบุกเบิกที่ใหม่ แล้วก็ตอนแรกๆก็ลำบากอยู่เนาะเพราะว่ามันมีน้ำมีไฟท่านนายกอุตส่าห์เอาน้ำมาส่งให้วันละ3เที่ยวประมาณ2 ปีลูกกว่าจะได้ปะน้ำประปามา หลังจากนั้นก็เรื่องไฟฟ้าเนาะตอนแรกแม่มาอยู่กับมมีเหมือนกันพอท่านยกวิ่งเต้นตังไฟฟ้าเปิ้นก็คือมาใช้ไฟฟ้าชั่วคราวก็2 ปีเหมือนกันแล้วก็ได้ส่วนภูมิภาคนี้มา
หมู่แม่เขาก็อู้กับเจ้าบ้านก่อนทุกคนเนาะว่าเราอยากจะได้กลุ่มทอผ้าที่ทำกับบ้าน เพราะว่าแม่เขาเริ่มเป็นผู้สูงอายุขึ้นติ๊กๆเนาะก็นำเสนอให้ท่านนายกไป ท่านนายกเองเพิ่นก็ไปติดต่อทางพม.เชียงใหม่ ติดต่อทางพมจ.ลำพูนฮื้อ ตั้งแต่ปี66เขาก็เริ่มเปิ้นก็เริ่มเข้ามาสอนเฮาเฮาก็เริ่มทำกันเนาะ จากที่ว่าเฮาไปรับจ้างบ่ไหวอยู่บ้านเฮามามีรายได้เลย เฮาก็มีตรงนี้มาช่วย
โครงการนวัตกรรมท้องถิ่น โครงการแก้ไขปัญหาที่อยู่อาศัยและที่ดินทำกิน และพัฒนาคุณภาพชีวิต หอมแหงแปลงบ้าน แปลงเมือง สู่การพัฒนาที่ยั่งยืน โดยโครงการนี้ทางองค์การบริหารส่วนตำบลข่วงเปา เราได้เข้ามามีส่วนร่วมกับการบริหารจัดการที่ดี โดยมีการส่งเสริม แล้วก็ให้ประชาชนมีส่วนร่วมในการดำเนินการ โดยโจทย์หลักสำคัญของการดำเนินการก็คือการแก้ปัญหาให้กับพี่น้องประชาชน ที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของที่ดินทำกิน โดยปัญหาหลักขององค์การบริหารส่วนตำบลข่วงเปาในเรื่องที่ดินทำกินนั้นมีอยู่ 3 ปัจจัยหลักก็คือ ในเรื่องของที่ดินทำกินที่ประชาชนบุกรุกที่ป่า บุกรุกที่เอกชน บุกรุกที่สาธารณะต่างๆ จึงเป็นปัญหาหลักของท้องถิ่นที่จะต้องนำมาแก้ไขปัญหา โดยหนึ่งในจำนวนที่ดินทั้งหมดประมาณ 30,900 กว่าไร่ ในพื้นที่ตำบลข่วงเปา เรามีพื้นที่ดินที่ทับซ้อนกับที่ป่า แล้วก็เป็นปัญหาหลักที่พี่น้องประชาชน กำลังเกิดปัญหา โดยเฉพาะอย่างยิ่งเกี่ยวกับคดีป่าไม้ และคดีการถูกขับไล่ออกจากพื้นที่ป่า โดยจุดเด่นของโครงการที่องค์การบริหารส่วนตำบลข่วงเปาเข้าไปมีส่วนร่วมในการดำเนินการนั้น เกิดจากมิติทางด้านสังคม และมิติทางด้านสิ่งแวดล้อม มิติทางด้านของการแก้ปัญหาโดยการจัดการตัวเอง องค์การบริหารส่วนตำบลข่วงเปา เราเชื่อได้ว่าการแก้ปัญหาในด้านของที่อยู่อาศัย และที่ดินทำกินนั้นเป็นสิ่งที่มีความจำเป็นอย่างยิ่ง โดยโครงการสร้างบ้านแปลงเมืองที่เราดำเนินการในครั้งนี้ เป็นจุดกำเนิดของการแก้ปัญหาเรื่องของคนอยู่กับป่า และก็คนเกี่ยวกับคดีป่าไม้ที่ถูกดำเนินการ โดยมีการย้ายราษฎรจากพื้นที่เดิม ออกไปสู่พื้นที่ใหม่ โดยไม่มีข้อขัดแย้งในเรื่องของมิติทางด้านสังคมและข้อกฎหมาย องค์การบริหารส่วนตำบลข่วงเปา จึงได้มุ่งเน้นให้กลุ่มต่างๆ เข้ามามีส่วนร่วมในการพัฒนา โดยทั้งนี้กลุ่มเป้าหมายหลักของการดำเนินกิจกรรม ก็คือกลุ่มคนที่ถูกดำเนินคดีตามกฎหมาย และศาลฎีกาให้ออกจากพื้นที่ ความโดดเด่นของนวัตกรรมที่เกิดขึ้น เป็นการมีส่วนร่วมของหน่วยงานต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นของภาครัฐและเอกชน การแก้ไขปัญหาเรื่องที่ดินทำกินและที่อยู่อาศัย โดยใช้นโยบายของรัฐบาลก็คือนโยบายที่ดินแห่งชาติหรือคทช. วันนี้อบต.ข่วงเปาและองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ ส่วนงานต่างๆ ได้เข้ามามีบทบาทสำคัญในการดำเนินกิจกรรม โดยมุ่งเน้นในการแก้ปัญหาให้กับราษฎร ให้เกิดความเป็นรูปธรรม โดยเฉพาะอย่างยิ่งการบุกรุกป่าที่มีประวัติศาสตร์อันยาวนานกว่า 30 ปี วันนี้ท้องถิ่นร่วมกับภาคีต่างๆ เข้ามามีส่วนร่วม โดยใช้หลักกฎหมาย หลักของการบริหารจัดการแบบมีส่วนร่วม และหลักของความยุติธรรม เราหลีกเลี่ยงในการทำให้เกิดปัญหาโดยภาพรวม วันนี้เราสร้างความพร้อมให้กับชุมชนครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งทำให้ชุมชนท้องถิ่นมีการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง และชุมชนมีความสุขกับการดำเนินกิจกรรม โมเดลชุมชนบ้านใหม่ล้านนาซึ่งเราคิดว่าเป็นรูปแบบใหม่ของการดำเนินการและการจัดการ โดยให้ภาคีเครือข่าย ทั้งประชาชนเจ้าของปัญหา หน่วยงานของรัฐ รวมไปถึงภาคีที่เกี่ยวข้องเข้ามามีส่วนร่วม โดยทั้งนี้การปรับใช้งบประมาณต่างๆ ก็มุ่งเน้นการใช้งบประมาณจากภาคีหุ้นส่วน การดำเนินโครงการดังกล่าว เราใช้งบประมาณทั้งสิ้นเกือบ 14 ล้านบาท ซึ่งโดยส่วนใหญ่เป็นงบประมาณจากภาคส่วนต่างๆ ที่เข้ามาสนับสนุน ในส่วนของวิธีการดำเนินการ เรามุ่งเน้นให้มีคณะกรรมการในการดำเนินการในรูปแบบของคณะกรรมการที่ดินแห่งชาติ หรือคทช.ทั้งระดับอำเภอ ระดับจังหวัด รวมไปถึงการเข้ามามีส่วนร่วมของพี่น้องประชาชน ในการกำหนดแนวทางในการแก้ไขปัญหา และให้มีการจัดการที่ดิน โดยให้พี่น้องประชาชนนั้นสามารถที่จะ ดำเนินการเอง โดยยกตัวอย่างปัญหาต่างๆ ในตำบลข่วงเปาเรามีที่ดิน ทั้งหมดหลากหลายประเภท ยกตัวอย่างเช่น ที่ดินในเขตป่าสงวน ที่ดินสาธารณประโยชน์ ที่ดินในเขตของกรมเจ้าท่า ที่ดินในเขตของสปก.และที่ดินในเขตของราชพัสดุเป็นต้น ซึ่งสิ่งเหล่านี้เองเนี่ยพี่น้องประชาชนประมาณเกือบ300กว่าครอบครัว มีปัญหาเรื่องของการเข้าไปอยู่ แต่ทางองค์การบริหารส่วนตำบลข่วงเปา เราถือว่าการดำเนินการทั้งหมด ต้องมีการ ทำงานในรูปแบบของคณะกรรมการภาคีเครือข่าย โดยเรามีเครือข่ายในการเข้ามีส่วนร่วมในการดำเนินการทั้งหมดเกือบ 32 ภาคีเครือข่าย ในการขับเคลื่อนโครงการ เพื่อให้โครงการบรรลุวัตถุประสงค์และพี่น้องประชาชน เป็นฐานในการพัฒนา มีการจัดเตรียมข้อมูลชุมชน มีการสำรวจและการลงพื้นที่สำรวจโดยหน่วยงานต่างๆ เพื่อได้ข้อมูลเข้ามาในการแก้ไขปัญหา และเรามีเจ้าภาพหลักในการดำเนินการคือสถาบันพัฒนาองค์กรชุมชน หรือพอช.เข้ามาสนับสนุนไม่ว่าจะเป็นเรื่องของงบประมาณและการจัดการเรื่องพื้นที่ และเราได้มีการจัดทำการขออนุญาตกับกรมป่าไม้ในรูปแบบของครช.ซึ่งวันนี้เองได้รับการอนุญาตให้เข้าอยู่ในพื้นที่ และให้ดำเนินการด้านสาธารณูปโภคและสาธารณูปการได้อย่างครบวงจร โดยมีการสำรวจร่วมกับกรมป่าไม้และเจ้าของพื้นที่คือพี่น้องประชาชน โดยมีการดำเนินโครงการมีการจัดประชุมระดับครช.ทั้งระดับตำบลอำเภอและจังหวัดอย่างต่อเนื่อง และให้พี่น้องประชาชนได้มีโอกาสในการออกแบบบ้าน ออกแบบที่อยู่อาศัยเป็นของตัวเอง รวมไปถึงการวางผังในการปลูกบ้านในรูปแปลงใหญ่ ซึ่งมีทั้งหมดเกือบ 50 ครัวเรือน วันนี้เราได้รับการสนับสนุนจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ ในการนำเครื่องจักรเข้ามาช่วยเหลือ และพี่น้องประชาชน มาก่อสร้างในรูปแบบของช่างชุมชน วันนี้เอง ทางอำเภอจอมทองก็ออกทะเบียนบ้านชั่วคราว และทะเบียนบ้านให้กับพี่น้องประชาชน และหลังจากที่เราย้ายไปสู่ที่ใหม่ ก็มีการคืนพื้นที่เดิม เพื่อให้กลับไปสู่พื้นที่ป่า แล้วก็กลับไปสู่ พื้นที่ที่กรมป่าไม้ได้ดูแลและปลูกป่าเพื่อชุมชนต่อไป วันนี้สิ่งที่สำคัญที่สุดคือพี่น้องประชาชน และหน่วยงานต่างๆ ได้เข้ามามีส่วนร่วมในการแก้ไขปัญหาของตัวเอง และ องค์การบริหารส่วนตำบลข่วงเปาเราได้ใช้ เครื่องไม้เครื่องมือในการช่วยเหลือ เกี่ยวกับเรื่องของการช่วยในเรื่องของการบริการ น้ำบริการจัดการสาธารณะต่างๆให้ และในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมา ได้รับความช่วยเหลือจากการไฟฟ้าการประปาส่วนภูมิภาคอำเภอจอมทอง ได้ขยายเขตบริการ ให้กับพี่น้องประชาชน มีหน่วยงานต่างๆ เข้ามาช่วย เราจะเห็นได้ว่าวันนี้เองนะครับการดำเนินการด้านของการพัฒนาคุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชนนั้น สามารถทำได้ แล้วก็ที่สำคัญที่สุดคือมีหน่วยงานของรัฐเข้ามาเป็นภาคีหุ้นส่วนในการพัฒนา วันนี้ พี่น้องบ้านใหม่ล้านนา กลับไปสู่สภาพสังคมที่เป็นสุข มีกลุ่มออมทรัพย์ มีการออม และสุดท้ายคือ เรามีการประเมินการทำงานอย่างมีคุณภาพโดยประชาชนหน่วยงานต่างๆ เข้าไป ช่วยเหลือ การแก้ปัญหา ส่วนใหญ่ปัจจุบันเกิดแกนนำชุมชนรุ่นใหม่ เกิดผลกระทบในเชิงบวก พี่น้องมีความสุขในการดำเนินชีวิต วันนี้การแก้ปัญหาที่ดินทำกิน เกิดจากการที่ประชาชนลุกขึ้นมา ในการต่อสู้กับปัญหาที่ตัวเองมีอยู่ แล้วยอมรับข้อกฎหมายที่รัฐเป็นผู้กำกับ และมีส่วนร่วมกับการดูแล ป่า ดูแลน้ำดูแลสิ่งที่เป็นทรัพยากรธรรมชาติ ในสิ่งที่เราจำเป็นอย่างยิ่งที่ต้องก้าวผ่านต่อไปก็คือ การมุ่งเน้นให้พี่น้องประชาชนมีความสุข และมีคุณภาพชีวิตที่ดี ประโยชน์ของโครงการนี้ก็คือพี่น้องประชาชนมีที่ดินเป็นของตัวเอง ภายใต้โครงการครช.มีการรวมกลุ่ม มีความมั่นคงในชีวิต และความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน รวมถึงมีหน่วยงานต่างๆ เข้ามาช่วยเหลือ และความสำเร็จระดับนโยบาย ระดับชาติ เป็นศูนย์เรียนรู้ระดับชาติเกี่ยวกับเรื่องของการจัดการตัวเอง ปีภาคีเครือข่ายทั่วประเทศเข้ามาเรียนรู้เรื่องของการอยู่อาศัยในที่ดินทำกินของรัฐ และสุดท้ายคือในการขยับไปข้างหน้า องค์การบริหารส่วนตำบลข่วงเปาเรามีความมุ่งหวังในการจัดตั้งศูนย์เรียนรู้เกี่ยวกับธนาคารอาหารชุมชน เพื่อให้เกิดความยั่งยืนในอนาคต วันนี้ปัญหาคนอยู่กับป่า เป็นสิ่งที่เราต้องการ เข้าไปดูแล วันนี้กฎหมาย เป็นสิ่งที่ทุกคนต้องปฏิบัติอย่างถูกต้อง และพี่น้องประชาชนก็เป็นส่วนอย่างยิ่งที่จะต้องช่วยกันในการดูแล องค์การบริหารส่วนตำบลข่วงเปา เราได้รับความช่วยเหลือจากกรมป่าไม้และหน่วยงานต่างๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งโครงการครช.นั้นเป็นโครงการที่เปิดโอกาสให้พี่น้องประชาชนมีทางเลือก มีทางออก และ มีส่วนในการผลักดันพัฒนาคุณภาพชีวิตของตัวเอง วันนี้องค์การบริหารส่วนตำบลข่วงเปา เราจึงอยากให้ทุกท่าน ได้ติดตามความ เกี่ยวกับเรื่องของคุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชน และให้เขาเหล่านั้นมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น และอยากให้เขาเหล่านั้น มีกลุ่มองค์กรต่างๆ เข้ามาสนับสนุนอย่าง เต็มกำลังในอนาคต
แต่มาอยู่ที่นี่ก็รู้สึกว่าจะดีมีมันเบาอกเบาใจเขาว่าเออมันจะเป็นที่อยู่อาศัยของเขาที่มั่นคงไงเนาะ
เจ้า เจ้าชื่อ กัญญารัตน์ตุ้มประมานะเจ้า เป็นหนึ่งในสมาชิกของบ้านใหม่ล้านนา ก็ทุกวันนี้ก็ใช้ชีวิตการดำรงชีพก็ เป็นปกติสุขดีเจ้า ก็ทำให้ สุขภาพจิตก็ดีขึ้น หลาย ๆ อย่างดีขึ้นเจ้า
อบต.อย่างผมก็ผู้นำในหมู่บ้านก็ พยายามประสาน ถ้าชาวบ้านเดือดร้อนก็มาปรึกษาผม แล้วก็ผมก็เข้าปรึกษาอำเภอปรึกษา อบต.ที่มาช่วยกัน บูรณาการให้ บ้านใหม่ล้านนานี้ มีความสุขอยู่ดีกินดี บ่เดือดร้อนเหมือนเมื่อก่อนนะครับ
จากการแก้ปัญหาในโครงการแก้ไขปัญหาที่ดินทำกินและที่อยู่อาศัย และเป็นการพัฒนาคุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชน โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่บ้านใหม่ล้านนา วันนี้เราจะเห็นได้ว่าพี่น้องประชาชนทุกคนเข้ามามีส่วนร่วมในกระบวนการ ตั้งแต่เริ่มต้น กระบวนการคิด กระบวนการทำ และกระบวนการมีส่วนร่วมกับหน่วยงานต่างๆ เริ่มต้นจากการปฏิบัติตามกฎหมาย รวมถึงมีกฎระเบียบชุมชน และพี่น้องประชาชนทั้งหมดลุกขึ้นมาต่อสู้ โดยมีหน่วยงานภาครัฐเข้ามามีส่วนร่วมในการพัฒนา นโยบายของรัฐคือโครงการครช. เป็นนโยบายที่ดี และทำให้หน่วยงานต่างๆ สามารถปฏิบัติงานในหน้าที่ได้อย่างเต็มกำลังความสามารถ วันนี้เรามีภาคีเครือข่ายที่มีความหลากหลาย เช่น กรมป่าไม้ รวมไปถึงองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ และในส่วนงานขององค์การบริหารส่วนตำบลข่วงเปา จะเห็นได้ว่าภาคีเหล่านี้มีส่วนช่วยในการส่งเสริมทั้งด้านคุณภาพชีวิต อาชีพ และความมั่นคงในเรื่องของที่อยู่อาศัย กลไกสำคัญวันนี้เมื่อประชาชนปฏิบัติตามกฎหมาย รัฐพร้อมในการที่จะสนับสนุนและช่วยเหลือ องค์การบริหารส่วนตำบลข่วงเปา วันนี้เรามุ่งมั่นในการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในทุกมิติของการพัฒนา ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของคุณภาพชีวิต เรื่องของการสร้างอาชีพ และการพัฒนาสิ่งของที่เป็นในเรื่องของสาธารณูปโภคต่างๆ วันนี้จะเห็นได้ว่าพี่น้องประชาชนบ้านใหม่ล้านนา เขาเหล่านั้นกำลังมีความสุขกับการมีที่ดินเป็นของตัวเอง และรวมกลุ่มเพื่อจะให้เด็กและเยาวชนในอนาคตข้างหน้ากลับมาสู่การพัฒนาท้องถิ่นของตัวเอง วันนี้องค์การบริหารส่วนตำบลข่วงเปาพร้อมที่จะสนับสนุนการทำงานในทุกมิติและทุกชุมชนต่อไปครับ